พี่น้องเฮาสิมาเฮ็ด กล้วยบวชชีจ้า กล้วยบวชชี กล้วยเหลืองงามงาม กำลังดี แล้วก็เฮาสิใส่กะทิกระป๋องเนาะจ้า เอาง่ายๆทำง่ายๆ สไตล์ Moon Thai-life จ้ะ ปอกกล้วยแช่กับนั่นน้ำเกลือก่อนเนาะจ้า ตอนแรกว่าสิบ่ผ่าเคิ่งจ้ะ ทรงสี ใหญ่ๆโพดก็เลย ผ่าเคิ่งก่อน ต้มน้ำให้เดือดแล้วจ้า แล้วก็เอากล้วยที่เราแช่น้ำเกลือไว้ลงไปต้ม จักหน่อย ทำไมต้องต้มกล้วยก่อน เพราะว่าบางเทื่อกล้วยมันสิมีรส เอ่อ เปรี้ยว แล้วก็รสฝาดเนาะจ้ะเนาะ ต้ม เพื่อที่สิ ลดความฝาดความเปรี้ยวไป ต้มไปประมาณสิบนาทีจ้า แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่ากล้วยเฮาสุกหรือกล้วยห่ามหรือกล้วยค่อนข้างสิแข็งจักหน่อยเนาะจ้าก็เบิ่งกะเอาเนาะ ถ้ากล้วยสุกจักหน่อยมันก็ถ้านิ่มแล้วจักหน่อยแล้วมันก็สิถ้าต้มโดนมันก็สิเปื่อยสิเละ ถ้ากล้วยแข็งถ้าต้มแป๊บเดียวมันก็สิบ่บ่ได้ลดความฝาดความเปรี้ยวเนาะจ้า ใส่กะทิลงไปจ้ะ ใส่หมดเลยกระป๋องหนึ่ง ใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณสักสองสองช้อนก็พอแล้วจ้ะ เพราะว่าบ่เอาหวานหลาย แล้ว แล้วก็น้ำตาลปี๊บจ้ะ ใส่ผสมกัน น้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บ เคี่ยวให้มันละลายก่อน สิเติมน้ำลงไปจักหน่อยด้วยจ้ะ เพราะว่ามันสิข้นโพด จักหน่อยก็พอ พอเราซิมรสชาติได้แล้วตามชอบแล้วเนาะจ้ะ ก็เอากล้วยลงไปเลยจ้ะ โอ้ย เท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  เทลงไปเลยจ้ะ ฟงเข้าตาเลย เทลงไปเลย แล้วก็เคี่ยวไปจักหน่อย อย่าลืมใส่เกลือนำเด้อจ้า ใส่เกลือนำเด้อ สิได้แซ่บๆ เคี่ยวไปจักหน่อยไฟกลางๆ อ่อนๆเนาะจ้ะบ่ให้มันเดือดเนาะบ่ให้ น้ำกะทิเดือด ถ้าน้ำกะทิเดือดแล้วมันสิแตกมันมันสิสีบ่งามเนาะจ้ะ ทิ้งไปเคี่ยวไปประมาณสักสิบนาทีไฟอ่อนๆ ค่อนข้างไฟกลางค่อนข้างอ่อนเนาะจ้ะ